จัดเตรียมยาและอุปกรณ์ที่ต้องใช้ เช่น สายให้น้ำเกลือ แอลกอฮอล์แผ่น พร้อมกับตรวจสอบห่อผลิตภัณฑ์ และตรวจสอบวันหมดอายุที่ระบุอยู่บนห่อผลิตภัณฑ์ทุกครั้งก่อนการใช้งาน ล้างมือให้สะอาดและสวมถุงมือทุกครั้ง แกะห่อยาและผสมยาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นจึงแกะห่อสายให้น้ำเกลือ วางไว้บนโต๊ะหรือพื้นผิวที่สะอาด เปิดจุกบริเวณพอร์ตสีน้ำเงิน แล้วเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ เลื่อนปิดตัวหนีบสายสีส้ม บริเวณสายให้น้ำเกลือ ถอดพลาสติกคลุมกระเปาะสายให้น้ำเกลือออก ยกเว้นตรงปลายสาย เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เสียบกระเปาะสายน้ำเกลือบริเวณพอร์ตสีน้ำเงินของถุงยา และดันให้สุดปลายกระเปาะ แขวนถุงยาบนเสาน้ำเกลือ ระวังอย่าให้สายน้ำเกลือตกพื้น และให้ถุงยาอยู่สูงกว่าตัวเครื่องพอสมควรประมาณ 1 เมตร บีบกระเปาะที่สายน้ำเกลือ ให้ยาไหลลงมาในกระเปาะครึ่งหนึ่ง เลื่อนเปิดตัวหนีบสายสีส้ม ให้ยาไหลตลอดสายให้น้ำเกลือ ระวังอย่าให้มีฟองอากาศอยู่ภายในสาย เมื่อยาไหลมาสุดที่ปลายสาย ให้เลื่อนปิดตัวหนีบสายสีส้มอีกครั้ง แล้วตรวจสอบฟองอากาศในสาย เสียบสายไฟของตัวเครื่องเข้ากับบริเวณเต้ารับ และกดปุ่ม On Off บนตัวเครื่อง เมื่อตัวเครื่องทำการตรวจสอบตัวเองเสร็จเรียบร้อย จะเข้าสู่หน้าจอการตั้งค่าโดยอัตโนมัติ กดปุ่ม Open ประตูเครื่องจะเปิดออกมาโดยอัตโนมัติ กดปุ่มสีเขียว หมายเลข 1 และ 6 ที่หนีบสายจะเปิดออก นำสายน้ำเกลือใส่ในช่องตามหมายเลข 2 3 4 และ 5 ตามลำดับ แล้วจึงกดปุ่มสีเขียวหมายเลข 1 และ 6 อีกครั้ง ที่หนีบสายจะปิดลงโดยอัตโนมัติ ตรวจสอบความเรียบร้อยและปิดประตูเครื่องโดยออกแรงดันเพียงเล็กน้อย เลื่อนเปิดที่หนีบสายสีส้มบริเวณสายน้ำเกลือ แล้วจึงเชื่อมต่อสายน้ำเกลือเข้ากับตัวคนไข้ กดปุ่มเคลียร์บริเวณหน้าจอเพื่อให้ค่าวอลลุ่มบนหน้าจอเป็น0 กดบริเวณ Time Remain บนหน้าจอเพื่อเริ่มการตั้งค่า กดบริเวณ VTBI เพื่อตั้งค่าปริมาณตามที่แพทย์สั่ง เช่น หากแพทย์สั่ง 1,500 มิลลิลิตร ให้ใส่ค่า 1,500 แล้วจึงกด Confirm กดบริเวณ Time เพื่อตั้งค่าเวลาตามที่แพทย์สั่ง เช่น หากแพทย์สั่ง 8 ชั่วโมง 30 นาที ให้ใส่ค่า 0830 แล้วจึงกด Confirm ตัวเครื่องจะคำนวณเรทที่ต้องให้โดยอัตโนมัติ กด Confirm อีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วจึงกดปุ่ม Start เมื่อการให้ยาเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ตัวเครื่องจะมีสัญญาณเสียงและสัญญาณไฟ พร้อมกับขึ้นเตือนหน้าจอว่า Finish ให้ทำการกดปุ่ม Stop บนหน้าจอ แล้วจึงทำการปลดสายให้น้ำเกลือออกจากตัวคนไข้ เลื่อนปิดที่หนีบสายสีส้มบนสายให้น้ำเกลือ กดปุ่ม Open เพื่อเปิดประตูเครื่อง กดปุ่มสีเขียว หมายเลข 1 และ 6 เพื่อเปิดที่หนีบสาย ดึงสายให้น้ำเกลือออกจากตัวเครื่อง กดปุ่มสีเขียว 1 และ 6 อีกครั้ง เพื่อปิดที่หนีบสาย ปิดประตูเครื่องโดยออกแรงดันเพียงเล็กน้อย กดปุ่ม On Off และกดปุ่ม Turn Off บริเวณหน้าจอ